สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนองาน ประเด็นที่ 1 ความเป็นมาของชนชาติไทย แนวคิดเรื่องถิ่นกำเนิดของชนชาติไทยในปัจจุบัน ยังไม่สามารถหาผลสรุปได้ชัดเจน แต่นักวิชาการชาวต่างชาติได้ศึกษาค้นคว้า จากหลักฐานต่างๆ ซึ่งทำให้สามารถแบ่งแนวคิดเรื่องถิ่นกำเนิดของชนชาติไทยได้ 5 แนวคิด ได้แก่ 1. ถิ่นกำเนิดของคนไทยอยู่บริเวณเทือกเขาอัลไต ไม่ได้การยอมรับจากนักวิชาการไทยในปัจจุบัน
2. ถิ่นกำเนิดของคนไทยอยู่บริเวณมณฑลซื่อชวนของจีน
3. ถิ่นกำเนิดของคนไทยกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปในบริเวณตอนใต้ของจีนและทางเหนือของภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 4. ถิ่นกำเนิดของคนไทยอาจอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และทางใต้ของจีน
5. ถิ่นกำเนิดของคนไทยอยู่บริเวณประเทศไทย พวกเราขอจบการนำเสนองานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ